ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมามื้อนี้ก็ พบกับพ่อแต้มอีก วันที่สามสิบถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายเนาะครับ เอฟ ซี เนาะแล้วเดี๋ยวมื้อนี้พ่อแต้มจะพามาเบิ่งแนวทาง สรุป เลขล่างครับ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ครับ พ่อแต้มก็ยืนยันตัวเก่านี่เนาะครับเนาะ ที่เราเห็นเห็นงวดที่ผ่านมาเลขล่างเนาะ เอฟ ซี ครับเนี่ยอันนี้มันได้ศูนย์กับหนึ่ง ตัวนี้ก็ได้ศูนย์กับหนึ่งนะครับ เอฟ ซี มันส้นกันสองตัวงวดที่ผ่านมามาครับแปดส้นแปดมันก็มาล่างเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ ฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็ดีเอาตัวนี้คือเก่า นะครับ ที่จริงพ่อแต้มก็ลงให้ไปแล้วเนาะครับเนาะแต่ว่าโค้งสุดท้าย พ่อแต้มก็จะมาสรุปให้ ครับ เอฟ ซี เอาสำหรับ เอฟ ซี ผู้ที่เขามาใหม่เนาะครับเนาะยังบ่ทันเห็น เคยเห็นเนาะ ฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็สิเอาอันนี้มาเฮ็ดให้เบิ่งจักหน่อยนึงเนาะครับเนาะ เอฟ ซี เนาะ เนี่ยงวดที่ผ่านมาเจ็ดกับแปดเนาะครับ เอฟ ซี ครับ แล้วมันจะมีสูตรหนึ่งของพ่อแต้ม พ่อแต้มก็จะสูตรเก่าแล้วครับ เอฟ ซี สูตรที่มันเดินเดินที่เราเห็นกันเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ ครับนี่ งวดที่ผ่านมานะครับ เอฟ ซี สี่สิบสามงวด ครับเลขล่างสูตรนี้ สมมติว่าเฮางวดก่อน เอฟ ซี เนาะพ่อแต้มก็เฮ็ดให้เบิ่งสะดวกห้า หก เจ็ดนะครับ เอฟ ซี ที่มันออกห้าแปด ครับ งวดนี้มันก็ได้ ศูนย์ หนึ่งกับศูนย์เนาะโอ้ศูนย์กับหนึ่งเนาะ เอฟ ซี เนาะ ศูนย์ กับหนึ่ง ตัวนี้มันก็ได้ตัวเก่าเนาะครับ เอฟ ซี ห้าหกเจ็ดตัวเก่าอีก ครับ เอฟ ซี โปรแกรมจะสีแดง จับคู่เนาะครับ เอฟ ซี เนาะ เสียวเทละนี้ก็ได้ ครับ เอฟ ซี เดี๋ยวพ่อแต้มสีผ้ามาเบิ่งสูตร สักก่อนนะครับ เอฟ ซี เนาะตัวนี้ สูตรนี้ได้แปด แปดกับศูนย์บ่ครับ เอฟ ซี สูตรนี้หกเจ็ดเก้า เดี๋ยวพ่อแต้มจะเอาเอาสูตรที่พ่อแต้มได้ให้ไปแล้วเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ พ่อแต้มตัวนี้มันจะเป็นหลักสิบครับนี่ ครับ เอฟ ซี งวดที่ผ่านมาอันนี้สองสามห้าอันนี้ก็สามกับห้า อันนี้ห้า เจ็ดแปดมาครับแต่สูตรนี้มานำกันเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ เพราะว่าเจ็ดกับแปดนี่เห็นบ่ เอฟ ซี มันไปส้น มันไปส้นสูตรนี่เห็นบ่ครับงวดที่ผ่านมานี่เห็นบ่ครับนี่ เอฟ ซี ครับมันก็เลยมาหาแปดได้ ถ้าเฮาสิเบิ่งตัวเด่นนะครับ เอฟ ซี อันนี้ก็ได้หาอันนี้ก็ได้หาอันนี้ก็ได้หาแม่นบ่ครับ สามสูตรนี่ถือว่าส้นหาแม่นบ่ครับ เอฟ ซี ครับ นี่งวดที่เจ็ดนี่งวดวันที่สองนี่ครับ เอฟ ซี เบิ่งนะครับ นี่หกเจ็ดเก้าอันนี้หกกับแปด หกกับแปดก็ว่าติดอยู่ดีครับหกแปดเก้านี่ เอฟ ซี ครับ บ่มีศูนย์มีหนึ่งแม่นบ่ครับ นี่ พ่อแต้มก็จีทบทวนให้ เอฟ ซี เบิ่งนำกันเนาะครับเนาะเพื่อความมั่นใจ นะครับนี่เห็นบ่ เจ็ดกับแปดมันมาส้นกันอยู่อยู่สูตรสองตัว ฉะนั้นแล้ว หก พี่เนาะครับ เอฟ ซี วันนี้มันมีสูตรหนึ่งอีกเก้ากับศูนย์ที่พ่อแต้มได้ให้สูตรไปแล้วเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ สูตรนี้มันก็ได้สี่กับศูนย์ครับ เอฟ ซี ครับ ท่านแล้วพ่อแต้มก็ <coughs> จะสรุปเลยครับ เอฟ ซี สรุปเลขล่างเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ นี่พ่อแต้มก็เคยเอาให้เบิ่งแล้วครับ สูตรนี้เนาะครับเนาะ สูตรที่มันเดินมาให้เราเห็นงวดที่ผ่านมานี่ ครับ เอฟ ซี ก็หกแปดเก้ากับสูตรสูตรเมื่อกี้นี่ละสูตรหลักสิบ หลักสิบล่างนี่ ฉะนั้นแล้วหกกับแปดมันก็มาส้นอยู่นี่ครับบ่ครับ เอฟ ซี นี่ ก็ถือว่าหก งวดที่ผ่านมาเราก็เห็นเห็นอยู่นะครับ เอฟ ซี เนาะมันกระจับคู่มันก็ถือเข้าห้าแปดมาครับ บัดนี้มันศูนย์กับหนึ่งศูนย์หนึ่งสอง มันก็ถือว่ามาส้น ศูนย์กับหนึ่งมาครับ เอฟ ซี ครับฉะนั้นแล้วมื้อนี้พ่อแต้มก็สิมามาเน้นให้เลขล่าง นะครับ เอฟ ซี หลักสิบมันมันจะมาส้นอยู่หก ครับ เอฟ ซี มันได้หกแปดเก้ามันบ่มันจะมาส้นหกกับตัวนี้บ่ครับนี่สูตรสี่สิบสามงวดนี่ครับนี่เลขล่างสี่สิบสามงวดยังบน นี่งวดที่งวดที่สี่สิบสามนี่ครับ เอฟ ซี มันมาส้นหกตัวเดียว นะครับ ฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็สิเน้นเลยครับเนาะมือ หามันออกหาแปดแล้วหาศูนย์หาหนึ่งคือสิบ่มาดอกเนาะ เอฟ ซี ครับฉะนั้นแล้วมีมันจะมีคู่เดียวครับ เอฟ ซี สองคู่ พ่อแต้มที่เน้นให้นะครับเนาะ นี่ครับ เอฟ ซี หกศูนย์กับหกหนึ่ง เรียกล่าง ครับ เอฟ ซี เรียกล่างตรงๆไม่ต้องกลับนะครับพอเตรียมเน้นหกศูนย์กับหกหนึ่งนะครับเด้อ เอฟ ซี เออแต่ว่า เอฟ ซี ก็ ศูนย์เจ็ด เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งก็ มักก็เอาไว้นำเนาะครับเนาะอันนี้พอเตรียมเว้าไปตามสูตรที่มันส้นกันหลายๆนะครับระหว่างศูนย์กับหนึ่งนี่แหละ วันนี้มันมีอีกสูตรหนึ่งของพ่อเตรียม สูตรนี้ก็เดินดีครับ เอฟ ซี เดี๋ยวก็จะเอาให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะครับเนาะเพื่อ นี่ครับ เอฟ ซี เรียกล่างสูตรนี้ของพ่อแต้มก็เก่งเดินดีนะครับเนาะแต่ว่าสูตรของพ่อแต้มได้ให้ไปแล้วล่ะ ครับ ว่ามาหลักหน่วยมาสั่นมันก็ ไปได้ทั้งหลักสิบมาครับเนี่ยมันก็ยังหนึ่งนี่มันก็ออกหนึ่งศูนย์มาหลักสิบ นะครับ วันนี้เมื่อกี้ห้ากับแปดมานำกัน นี่ครับหนึ่งมันมาซ่อนอยู่นี่ครับ เอฟ ซี นะครับ คือสิบอกแปดหนึ่งที่เนาะ เอฟ ซี เนาะ เพราะว่า มันสูตรหนึ่งก็ได้หกกับแปด สูตรหนึ่งมันได้ห้าห้าหกเจ็ดเมื่อกี้ที่พ่อเตรียมให้เบิ่งสูตรสี่สิบสามงวดงวดนี้นะครับเนาะ เอฟ ซี เนี่ยหนึ่งมันมาติดอยู่นี่ครับ เอฟ ซี ที่ไปที่มาที่พ่อเตรียมว่า หกศูนย์หกหนึ่งนี่ นะครับหนึ่งเข้ากับกันไว้นะครับเนาะ เอฟ ซี แล้วพ่อเตรียมให้เลขวิ่งไปศูนย์แม่นบ่ครับ เลขวิ่งล่างตัวเดียวศูนย์ แต่ว่า เอฟ ซี ที่วิ่งทั้งศูนย์ทั้งหนึ่งก็มันก็ บ่เป็นหยังนะครับ เพราะว่า มันเป็นเลขล่างนะครับ เอฟ ซี เลขชุดนี้เป็นเลขล่างส่วนมากจะมาล่างนั่นแหละ นะครับ วิ่งล่าง นะครับเนาะ เอฟ ซี เนาะ ที่พ่อแต้มเน้นให้ศูนย์ตัวเดียววิ่งศูนย์ เลขล่าง นะครับแต่ว่าหนึ่งมันก็เป็นระยะเหมือนกันนะครับ เอฟ ซี บอกกันตรงๆนะครับเนาะฉะนั้นแล้วพ่อแต้มสรุปได้ เอฟ ซี ได้ หกศูนย์ หกหนึ่ง นะครับ เอฟ ซี ครับ หกมันก็มาติดอยู่นี่หก ครับ เอฟ ซี แต่ว่าเขาก็เอาไว้เรียกพ่อแต้มมันบ่หลายตัวเนาะครับเนาะบ่หลายคู่ คันเว้าแล้วก็เหลือสี่คู่นี่แต่พ่อแต้มเน้นหกศูนย์กับหกหนึ่งเนาะ เอฟ ซี เนาะ ครับ มานี่เลข บนเมื่อวานนี่นะพ่อแต้มให้เลขบนไป อันเลขล่างนี่จบเนาะครับ เอฟ ซี เนาะเอาแคปหน้าจอไว้เบิ่งนะครับเด้อ เอฟ ซี มักกะจัดขัดกะผ่านเนาะครับเนาะ ตัวเลขเป็นแค่แนวทางนี่ครับงวดที่ผ่านมาพ่อแต้มก็เอา ย้อนให้เบิ่งอยู่มันก็เข้า นะครับเข้าห้าแปด งวดนี้เป็นหนึ่งสี่แล้วแต่พ่อแต้มเน้นหกศูนย์หกหนึ่ง พ่อแต้มย้ำอีกเนาะครับเนาะ เลขบนเมื่อวานนี่พอที่พ่อแต้มให้ไป นะครับ เอฟ ซี พ่อแต้มเน้น สามเจ็ดเนาะ เอฟ ซี เนาะพ่อแต้มขอ เอาทั้งสองตัวนะครับเด้อ เอฟ ซี สามเจ็ดสามแปดนี่แหละนะครับเนาะ เดี๋ยว เอฟ ซี ปฏิวัติ นั่น นะครับ เลขสองตัวหนึ่งเลขบหลายตัวดอกสามเจ็ดกับสามแปดนี่ เตรียมมาย้ำอีกเนาะครับเนาะ เอฟ ซี อยากให้ นะครับ เลขสามตัวพ่อแต้มก็ได้ให้เฮ็ดให้ทั้งสองนะครับเนาะมีสามเจ็ดสามแปด หลักร้อยมันก็ไปตามนี้ครับ เอฟ ซี มีหลักร้อยดีๆก็เอาใส่ร่องเมืองเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ เสื้อสูตรชุดนี้เสื้อมันบ่เดินต่อ นะครับ ตั้งวันที่ผ่านมากับเขาอยู่ที่พ่อแต้มบ่ได้ให้เอาให้เบิ่งนั่นล่ะ นะครับมีแค่นี้นะครับ เอฟ ซี เนาะพ่อแต้มมีแค่นี้ที่บัดนี้ เอามักกะจัดขัดกะผ่านเนาะครับ เอฟ ซี เนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทาง ครับ เข้ามาแล้วคันมักคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มด้วยนะครับเด้อ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะว่าคนเก่าคนเข้ามาใหม่ นะครับช่องตะวันนำโชค Channel นำโดยพ่อแต้มนักคำนวณคือเก่า เอามีหยังพ่อแต้มก็สิเอามาฝากพี่ตอนน้องอีกนะครับเนาะ เอฟ ซี สำหรับผู้เข้ามาใหม่อยากได้สูตร ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะครับ เอฟ ซี เนาะ นี่ครับ เอฟ ซี เดี๋ยวพ่อแต้มสิ เอานี่ให้เบิ่งจักหน่อย พ่อแต้มก็พยายามเฮ็ดอยู่บ่เซาเลยครับ เอฟ ซี หลัก หลักหน่วยบนนี่ นี่พ่อแต้มสูตรสูตรใหม่ของพ่อแต้มนี่พ่อแต้มนั่งคำนวณอยู่เมื่อวานนี่ สิบสาม สิบสี่งวดนะครับหลักหน่วยบนสูตรนี้เป็นสูตรใหม่ครับบ่เป็นสูตรนี้ สูตรนี้พ่อแต้มได้ให้ไปแล้วเนาะ ครับ เอฟ ซี พ่อแต้มได้ให้ไปแล้ว นี่คือสูตรใหม่ เห็นบ่ครับ เอฟ ซี ยังพ่อแต้มถึงมาเน้นสามแปดนำ ครับนี่ งวดที่ผ่านมาบอกตัวนี้หกเจ็ดเก้า ตัวนี้เก้าศูนย์หนึ่งตัวนี้มานำกันก็ ก็บอกว่าเฮาเอาหลักหน่วยเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ เนี่ย งวดนี้ ตัวนี้มันได้แปดเก้าหนึ่ง ครับขันเบื้องดำมันก็ชนกันอยู่แปดอยู่ครับ เอฟ ซี เราก็เตรียมมาเน้นสามแปดนำนะครับ เอฟ ซี เนาะ เอา มีแค่นี้นะครับ เอฟ ซี เนาะ เอาสุดท้ายท้ายสุดพ่อแต้มขอ อวยพร เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ เอฟ ซี วันที่สอง พฤษภาคม หกห้า ถูกหวยรวยเงินกันเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ ไปเบิ่งว่าเป็นแนวทางนำกัน หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะครับเนาะ เอฟ ซี เนาะ ครับเอาสุดท้ายพ่อแต้มขอ ก็มีแค่นี้ ครับขอกราบสวัสดีครับ